สวัสดีครับทุกคนสวัสดีฮะตอนนี้นะคือผมอยู่ ที่ ศาลพระพิฆเนศนะครับศาลพระพิฆเนศ นะฮะจะเห็นได้ว่าแบบ ตรงนี้นะฮะมีเทพหลายองค์เลยนะครับ แล้วก็มีที่ให้บูชาพวกผลไม้นะฮะหรือว่า พวกธูปเทียนอะไรต่างๆนะฮะทางนี้นะครับมี แล้วก็มีคนมาแบบ เอา กล้วยนะฮะมาถวายด้วยนะครับตรงนี้นะฮะ องค์พระพิฆเนศที่นี่นะมีหลาย ปราง มีหลายปรางนะครับมีเทพหลายองค์นะฮะเดี๋ยวผมจะพาเดินดูให้ครบหมดเลยนะครับ ที่เห็นนะฮะก็คือเป็นพระพิฆเนศปางประทานพรนะครับ ก็คือเป็น มหาเทพแห่งความสำเร็จนะฮะองค์พระพิฆเนศนะฮะ ผู้ทรงขจัดปัญหาทั้งปวงนั่นเองนะครับองค์พระพิฆเนศนะฮะ ก็มีคนมากราบไหว้บูชา เยอะแยะเลยนะครับองค์ใหญ่นะครับองค์นี้ นะครับปางประทานพรนะครับ เนี่ยปางประทานพร นะฮะ แล้วผมก็จะพาเดินไปข้างหลังนะฮะ แบบ ด้านข้างๆนะครับก็มีแบบที่ให้บูชา ไม่ว่าจะเป็นองค์เทพอะไรต่างๆนะครับเครื่องไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆนะฮะ ตามความเชื่อของแต่ละคนนะครับ ก็สามารถมาบูชาหรือว่ามาซื้อได้นะฮะ องค์นี้นะฮะก็คือเป็นพระพิฆเนศปางสามเศียรนะครับ นี่พระพิฆเนศปางสามเศียรนะฮะ มหาเทพไอยราเศียรทั้งสามหมายถึง ภพทั้งสามนะครับประทานอำนาจวาสนาบารมี นะฮะพยันอันตรายคลาดแคล้วปลอดภัยนะฮะนี่คือพระพิฆเนศปางสามเศียรนะครับทุกคน โอ้องค์ใหญ่นะฮะสวยงามนะครับ แล้วก็ต่อไปนะฮะคือพระตรีมูรตินะทุกคน องค์สูงใหญ่นะฮะดู พระตรีมูรตินะครับพระตรีมูรตินะชอบดอกกุหลาบนะครับ ก็มีคนเอาดอกกุหลาบมาไหว้ นี่นะครับ มีคนเอาดอกกุหลาบมาไหว้นะฮะพระตรีมูรติเนี่ย พระตรีมูรติจะเป็นอวตารรวมแห่งพระพรหมพระศิวะพระนารายณ์นะครับ ผู้ทรงประทานความรักความสำเร็จและก็ความสมบูรณ์นะครับให้กับคนที่มาแบบขอพรท่านนะทุกคน เนี่ยนะฮะมีอธิบายหมดเลยนะครับ ตรงป้ายต่างๆนะครับเนี่ยเขาจะมีแบบมีอธิบายนะฮะ ส่วนองค์นี้นะครับก็คือพระอัฐนารีศวรนะครับเนี่ยนะฮะ ก็คือเป็นครึ่งพระศิวะครึ่งพระแม่อุมาเทวีนะครับผู้ทรงประทานความสุขความรักความสมบูรณ์นั่นเองนะฮะ อ๋อ ดูใช่แล้วดูลักษณะการแต่งกายของท่านนะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นพระศิวะนะฮะ ครึ่งหนึ่งเนี่ยก็คือจะใส่ผ้าถุงนะฮะเป็นครึ่งของพระแม่อุมาเทวีนะครับเนี่ย พระอัฏฐนารีศวรนะครับทุกคน อ๋อ ก็เคยถือหอกข้างหนึ่งถือตรีนะครับ นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปอ้อมไปข้างหลังนะฮะ ตรงนี้นะครับก็คือ พระ ราหูเรียกทรัพย์นั่นเองนะครับ นี่ พระราหูเรียกทรัพย์นี้นะฮะ เนี่ยนะครับ พระราหูเรียกทรัพย์เนี่ยนะฮะก็คือเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับแล้วก็ความร่ำรวยนะฮะปรับเปลี่ยนดวงชะตาจากร้ายให้กลายเป็นดีนั่นเองนะทุกคน นี่นะครับพระราหูเรียกทรัพย์นะฮะ และองค์ต่อไปนะครับ องค์ต่อไปนะฮะองค์นี้นะฮะก็คือพระพรหมนั่นเองนะครับทุกคน เนี่ยนะฮะ พระพรหมนะครับก็คือเป็นเทพเจ้าแห่งการสร้างสรรค์นะครับ ทรงเทวานุภาพในการลิขิตชะตาชีวิตต่างๆนะฮะ นี่คือพระพรหมนะฮะตรงไหว้จุดธูปจุดเทียนนะครับดู คนเข้ามาไหว้กันนะครับทุกคน นี่คือพระพรหมนะครับองค์ต่อไปนะฮะก็คือครูกายแก้วนะครับทุกคน และหลายคนอาจจะแบบได้ยินชื่อเสียงเรียงนามกันมาบ้างแล้วนะครับที่เป็นข่าว นะที่เป็นข่าวที่กรุงเทพอะนะครับ นี่นะฮะครูกายแก้ว ครูกายแก้วนะฮะก็คือ บรมครูเป็นผู้เรืองเวทนั่นเองนะครับนี่นะฮะครูกายแก้ว เป็น ปรมาจารย์ว่างั้นนะฮะแห่งเวทมนต์นะครับ เลิศนะฮะ และตรงนี้นะครับก็คือเป็นเทพทันใจนะฮะ เทพทันใจเนี่ยคือขอพรใดๆก็สำเร็จสมหวังนะครับ องค์ไม้ของเทพทันใจที่แกะสลักเป็นเทพทันใจนะฮะก็คือเป็นไม้ที่เก่าแก่ ถึง200ปีเลยนะครับจากประเทศพม่านะครับ เนี่ยนะฮะ ถึง200ปีเลยนะครับจากประเทศพม่าเป็นองค์ไม้แกะสลักนะฮะ ส่วนองค์นี้นะครับคือปางใหญ่ที่สุดเลยนะครับ ก็คือเป็นพระพิฆเนศนะครับพระพิฆเนศปางประทับทองนั่นเองนะฮะ นี่นะครับ พระพิฆเนศปางประทับทองเนี่ยก็คือเป็นปางเอกลักษณ์แห่งพระพิฆเนศของอาเขตเลยนะครับก็คือเป็นสัญลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ของพระพิฆเนศที่นี่เลยนะครับ เป็นปางประทับพรนะครับประทานความมั่นคงร่ำรวยนะฮะแก่ผู้มาไหว้สักการะนั่นเองนะครับ นี่นะครับเป็นปางประทับทอง ทองก้อนใหญ่ๆเลยนะฮะมีหนูกระซิบด้วยนะครับทุกคน องค์ใหญ่นะฮะ ส่วนองค์สุดท้ายนะฮะก็คือเป็นเทพกระซิบนะฮะ เทพกระซิบตรงนี้นะครับนี่ เทพกระซิบอยากได้อะไรก็ไปกระซิบสาธุขอให้ยอด Subscribe ผมปัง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 ได้เงินได้ทองด้วยเถิด สาธุให้มียอดวิวยอด Subscribe ปังปังด้วยเถิดกระซิบกระซิบ สวยงามนะครับนี่ใครอยากได้อะไรก็มากระซิบเลยนะฮะ นี่ก็คือแบบ ในตรงนี้นะฮะก็แบบไม่แดดไม่ร้อนนะทุกคนมีหลังคาอะไรต่างๆแล้วก็มี จุดที่แบบใครจะบูชา เครื่องรางของขลังอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะครับ นะ ใครที่ผ่านมาแถวอาเขตนะครับก็มา แวะบูชาได้นะครับมีหมดเลยนะฮะพระพิฆเนศมี นู่นนี่นั่นนะปางเทพอะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถมาไหว้มาสักการะได้นะครับทุกคน ที่จอดรถนะฮะสะดวกสบายไม่ต้องห่วงเลยนะครับแบบ ที่จอดรถเยอะมากเลยนะครับเนี่ยนะครับผลหมากรากไม้ที่ เข้ามาไหว้กันนะครับ นะครับ ผมก็ไหว้ครบแล้ว โอเค วันนี้ผ่านมานะครับก็เลยแบบ เข้ามาไหว้ซะหน่อยนะครับทุกคนใครที่ผ่านมาหรือว่าใครที่แบบมาเชียงใหม่ก็มาแวะได้นะครับ มีเทพหลายองค์เลยนะครับ นะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวผมต้องไปต่อแล้วนะครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้หน่อยนะครับจะได้ดูคลิปใหม่ๆที่ผมทำด้วยกันนะครับ นะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะไปนะครับสวัสดีครับ
งานเยอะอยู่แล้ว